สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่องวันพูมิวสิก
วามาลัยโอ้ยค่ะ จำลองอยู่ฝั่งโน้น ว่าเรือจำลองนะเห็นป่ะ
มันก็ดีนะเวลาคนตื่นเช้ามาอยาก
อื ม
ทำบุญจิตแจ่มใสอะไรอย่างเงี้ยก็เดินมาตรงนี้ได้
ถึงที่แล้วตื่นเต้นว่ะ ถึงแล้วนี่เห็นไหมแพพัก แพตกปลาเพียบเลย แพตกปลา
วามาลัย
ถึงแล้วแพตกปลาที่ มีมีลูกๆมาทำเยอะแยะเลย โอ้ แพวามาลัยเอามา แม่ไปไหนที่ แม่โทรหายัง อืมแพวามาลัย
ไม่
รู้สึก
ไม่ใช่ที่ผูกคอนะไม่ใช่เชือกเด็กนะให้ผมไม่ผูกคอนะ
ตอนนี้ถึงมาทีหลัง นี่เราแพอยู่ตรงนั้น ถึงแล้ว
น่าหน
ติดต่อใครนะผม
อย่างแรกเรามาเริ่มที่อันนี้ เห็นพ่อผมบอกว่ามีกุ้งไว้ตัวหนึ่งเฮ้ยร้อน ร้อน เดี๋ยวไว้ว่ามันเป็นส่วนของห้องนอน นี่มีหมอน เดี๋ยวพ่อผมไม่ให้บริการเหมือนในคลิปเป๊ะ ผมก็ดูคลิปมาก่อนนะจ๊ะ นี่ที่นอนนี่ นี่และนี่คือเตียง นอนได้ สามคนนะครับ แต่ถ้ามีลูกก็น่าจะสัก ห้าคน ตรงนี้ด้วยอีก ก็รวมน่าจะเป็นหก เด็กนอนได้ นี่ แล้วมันก็จะมี นี่อันนี้ น้ำแข็ง นี่เบ็ดเราเตรียมไว้แล้ว นี่ มีแอร์ด้วยแต่ร้อนนะคะตรงนี้ เราจะนอนหนึ่งคืน นี่โอ้ยร้อน ร้อน ร้อน โอ้ย อืมครับผม ห้องน้ำนะครับ ยังมี ให้ล้างมืออะไรบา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 นะครับ โอ้ นี่นี่นี่ มีที่คีบมีฝาหม้อมีกระทะ มีแล้วรู้ผมไม่รู้อะไรนะอันนี้มีหม้อ คือพร้อมย่างได้เลยอ่ะ ย่างทอดอะไรพวกนี้นี่ เจียงล้างจาน แก้วแก้วแก้ว เครื่องปรุงช้อนผ้าเช็ด มีด แล้วก็ครก อันนี้พวกตะเกียบ อันนี้ พริกข้าว แล้วก็กระเทียม พริกไทย แล้วก็ซีอิ๊ว เขียง ที่เขามีข้าวก็เพราะงี้ นี่ มีหม้อหุงข้าว กาต้มน้ำด้วยดีนะผมซื้อมาม่ามาเนี่ย และนี่ คือ เราไม่ต้องซื้อมาเลยอ่ะ คือเราไม่ต้องซื้อมา แบบตกปลาแล้วกินได้เลยครับ นั่น และนั่น คุณผู้ชมอาจจะไม่เห็นนะ และนั่นคือคนอายุสี่สิบที่กำลังเดินลงมาอย่างช้าๆนึกว่าไม่ได้อ้วนนึกว่าแค่เกินสมบูรณ์ ทีวี นี่กล่องไม่รู้ผมไม่ได้ นี่รีโมทไม่มี อันนี้หรอกรีโมทพัดลม นะ ที่ขาดไม่ได้ตู้เย็น นี่ก็มีบรรยากาศสวย
บรรยากาศดีมาก
บรรยากาศดีมากนะครับ เมื่อกี้ชนอะไร เอ๊ะ เหมือนที่บอกไปเราจะนอนคืนหนึ่ง ระหว่างนี้ เป็นส่วนของคนตกเอง
นี่ เราเตรียมการบ้านมาให้ทำกันด้วยนะฮะ เป็นคนของก่อน
ผมต้องมีการบ้านเนาะ สองข้อ พึ่ง และนู่นก็คือแม่ผมเอง นะครับ ตอนนี้พักครึ่งก่อน บ๊ายบายซิง
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
ขออนุญาตอาบน้ำก่อนนะครับ แม่ แม่ ขออนุญาตก็อาบน้ำก่อนนะครับ
ตามสบายเดี๋ยวอาบมั่งเดี๋ยวขอ ประกอบเบ็ดก่อน ขอเวลาประกอบเบ็ดสักครู่ เมียจองแพให้ก็เลยต้องมาทำหน้าที่แล้วหน่อย หาปลาหากุ้ง ให้ลูกเมียกิน แซวอีกนะเนี่ย ซุปเปอร์ไฮเกรดเข้มข้นเคแมนนี่โฆษณา ไม่มีไม่มีค่าโฆษณาหรอก โรยเข้าไป โรยเข้าไป ปลาแมวหูดำ ปลาแมวหูดำ เคยเห็นไหมครับ อันนี้เราเรียกว่าปลาแมวหูดำ
ตกลงปลาหรือแมว
ไม่เคยตกได้เลยตัวนี้
ตกลงมันเป็นปลาหรือมันเป็นแมว
ตัวนี้คงปล่อยแหละ ตอนนี้ขึ้นมา มาทีสองตัวเลย ปลาสังกวาด ปล่อย ตัวเปล่า
ไหนเอากันบ้านออกมาให้คุณแม่ชมสิ พ่อทอด hash brown เผื่อแม่ด้วยแม่อยาก
ทำอะไรอยู่ครับ
น่านี่ กำลังทอดแฮชบราวน์ครับ แต่ว่าน้ำมันยังไม่ร้อนพอ นี่แค่เทน้ำมันเฉย
แม่เอาอันนี้มาด้วยนะ
ปิดกระทะ
ถังขยะ
ปิดเลย
พ่อ คอยดูปลานะ พ่อขอดูปลาได้ไหม
ได้ได้
หยิบยังไงเนี่ย
ก็สาวเชือกขึ้นมา ปิดประตูก่อนแล้วสาวเชือกมา
พ่อทำไมนะ เนี่ย
ก็นั่นเออ สองตัว เยอะมาก
มันจะหลุดแล้วเนี่ย
เออปล่อยมัน
ที่จริงเราได้สามตัวนะครับผม ที่จริงเราได้สามตัวนะครับ เพราะว่าผมปล่อยไปตัวหนึ่งเพราะว่าผมสงสารนะ แล้วนี่คือเจ้าถิ่นครับ นี่เจ้าถิ่นนี่เห็นไหม นี่เจ้าถิ่นอยู่นู่น
เยอะ
แพสาลี่มีแมวนะครับแต่
ค่ะ
แม่ผมบอกว่าแพสาลี่แต่ทุกแพเลย อันนี้คือ กุ้ง อันน้อยๆ นี่ สภาพ เย็นนี้นะ นี่นะนี่คือในตู้เย็นของเรานะ ล็อกเกอร์ ทีนี้ผมแมนโน่เขาใช้นี่แหละกิด รถเหมือนกันเลย คราวนี้ หกโมง นี่ อันนี้คือแอลกอฮอล์เผานะ โอ้ย ผมอาบน้ำแล้วนะครับเนี่ย อาบน้ำไปแล้วด้วย ตั้งนานแล้วแหละ เราจะนอนอยู่กันที่นี่หนึ่งคืนนะครับ วันพรุ่งนี้กลับกี่ กี่โมงก็ไม่รู้อ่ะ เนี่ยครับคนตัวที่ตกใจ อ่ะ โอเค นี่ไม่ใช่นี่ไม่ใช่คนนะครับนี่คือยักษ์นะครับ
ยักษ์อยู่สูงขนาดนี้ไม่เห็นปีกนางฟ้าของฉัน
ฮะ ไม่เห็นตาบอด
เป็นไง
แล้วเมื่อไหร่จะไปทำการบ้าน
อีกสามปี
ปีกนางฟ้าจะเที่ยว เสร็จแล้วร้อนมากนะร้อนมากนะ
นี่
เสร็จแล้วทอดอะไรอีกไหมจ๊ะ
อันนี้ต้องหั่นครึ่งนะ อันนี้ควรหั่น
เราทำอะไรอยู่ครับ
ย่างกุ้งครับ
น้ำจิ้มนะครับ
นี่ครับนี่ครับนี่
นี่นี่กุ้งนี่ นี่หมูนี่ข้าว และนี่คือแฮทบาวกับ
เราเรามา
ไก่ทอด
เรามาตกกุ้งน้ำจืดกุ้งน้ำจืดไม่กินแล้วก็กินกุ้งทะเลครับ
ข้าวนะครับ ป๊อปคอร์น เราไม่ได้ตกได้ได้นะครับแต่เรา
ซื้อมา
ใช่ อันนี้คืออะไรอ่ะ
ฮะ ไออะไรวะ ปลาส้ม
แค่หมู
กินอะไรครับ
แอดบาว ชีดิบชีดิบ
อืม เรื่องกินนี่ถนัดฮะ
เหมือนที่พี่แล้วซื้อเอาเองนะจ๊ะที่แบบ น้ำเหมือน
สวัสดีครับเช้าวันที่สอง เด็ก นอนห้องแอร์สบายเลย คุณแม่ทำอะไรกิน
อืมอย่าถ่ายคุณแม่คุณแม่ไม่ได้แต่งงาน
ผมไม่ได้ถ่าย
ทานกาแฟดิบครับดิบครับ กาแฟของคุณพ่อ
วันนี้เช้าเราตกปลาไม่ได้ฮะ เพราะว่า ผักตบชวาเต็มเลย นี่ เพียบ คนโรยขนมปังมา ปลาขึ้นเพียบ แล้วมีคนมาเฝ้า หิวแล้วสิหิวแล้วสิสมุกสุดฟิต นี่ ปลาขึ้นกินขนมปังที่เราโรยไว้ ก็ตัวเป็นฝ่ามือเหมือนกันนะ อืม ปลากระแหทองใต้แพนี้แหละ
อาหารปลาครับ
อาหารปลา มีปลากินไหมเนี่ย
ปลาจะตกปลาระดับที่หนึ่งอ่า อุ้ย ปลาขนมปังเราที่หนึ่งสายน้ำขนมปัง
ตอนนี้ ใกล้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 ๆเดี๋ยวโดนเดี๋ยวมันโยนเข้าครัว
พ่ออยู่นี่
อืม
ปลาขนมปังลำดับที่หนึ่ง สายน้ำขนมปัง
แซว เรา ไม่ได้อ่อยเหยื่อ <laughs> เราจะทิ้งเหยื่อแล้ว เพราะเราจะ ไม่ตกปลาแล้ว อนาคตกุ้งเหยื่อ ปลาไม่ค่อยกินเราก็กินเหยื่อเองครับ เมนูอาหารเช้า นั่งกินอะไรอ่ะ ไม่ได้เลยครับ ผักตบชวาเพียบ แน่นมากโห มากันอย่างก็เปิดคอนเสิร์ต ได้สองตัว จริงเราได้สังขวาสตัวเล็กๆเยอะเลย ก็ปล่อยไปแล้ว ปล่อยไปหมดแล้ว อันนี้เราก็จะปล่อย เดี๋ยวเราจะปล่อยออก เราจะปล่อยแล้ว ไป